สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดี มื้อนี้มาเอาแหนงหน่อไม้เพิ่มพี่น้อง เอาไปแกง เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันพระ หรือว่ามื้อวันศีลใหญ่เลยบ่มีแนวกิน มื้อนั้นเฮาตัดลำมันแหละ มันหักลงใส่แหนงมันแหละ เฮาเก็บไปไว้ได้ประมาณกำหนึ่งแหละ ก็เลยสิมาเอาไปเพิ่ม เพิ่มจักหน่อยพอได้แกงนะ เพราะว่าผู้ใดที่สั่งไว้ก็อย่าฟ้าวเด้อ ขอเอาไปแกงก่อน <laughs> เอาไปแกงซะก่อนพี่น้อง นี่ตัดแหนงหน่อไม้นำกัน เอาไปเพิ่มใส่หมู่มันพี่น้องเอ้ย เอาบ่หลายดอก เอาแต่ซุมมันยาวอีหลีนะพี่น้อง มันบ่ยาวก็ปะไว้ เป็นยังไงแหละ เอาเผานี่แหละ โอ้ย เอาเผานั่นเผานี่ นี่พี่น้อง แหนงไปเสริมใส่กัน มันยาวเบิดเลย ซุมมันยาวก็หลาย คันไปถ่าหมู่มันก็มันยาวเบิดซื่อๆ เอาไปแกงนำ ตัวใดมันยาวก็ได้ ยังน้อยๆ แหนงนี่เอาไปเบิด เอาไปปอก ตัวนี้ เก็บไป ให้อยากหลายแหน่เด้อแถวนี้เนาะ อ๋อ เห็นบ่ มันอยู่ในนี่ นี่เนาะ ออกกันนี่ โอ้ นี่แต่แหนงงามๆ โอ้ หน่อไม้เจ้าของเองปีนี้พี่น้องเอ้ย สั้นก็ยาวเก็บ สั้นปะไว้ ตัวยาวเก็บไป นี่กำลังออกอยู่ นี่ นั่นแหละที่ว่าเฮาตัดยาว ย้อนว่าเฮาอยากให้มันออกหลายๆ ข้อหั่นเด้ บัดนี้เวลาเฮาเก็บเฮาก็สิได้หลาย มันออกหลายข้อก็สิได้หลาย ก็เลยจ่งไว้ยาวนี่จักหน่อย โอ้ ลมแฮงเลยพี่น้อง โพดโพลม นี่เหรอ ละขึ้นไปเอาอยู่เทิงก่อน ไปปอกใส่กันพี่น้อง นี่ นี่ ปอกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย สบายดีอีกรอบหนึ่ง ฝากรับชมมาเด้อพี่น้องเด้อ นกน้อยสร้างรังเพิ่นว่าแหละ นกน้อยสร้างรัง คอยสร้างคอยสานไปเพิ่นว่า อันนี้ก็ไคแต่มีหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้กอเจ้าของเองนั่นแหละ นี่เห็นบ่ นี่เนาะ บ่ได้เอาเบิดดอก ที่ว่าเอาแต่ซุมมันยาวพอได้แกงใส่กันน่ะ แกงส่ำนี้ก็จักถ้วยหนึ่งก็ยังดีพี่น้อง ได้ส่ำนี้ นี่คือหน่อไม้ที่ปลูกเองพี่น้องเอ้ย ปลูกเอง ปีที่แล้วน่ะบ่ได้กิน เพราะว่าเฮ็ดบ่ถูกสูตร หน่อไม้อันนี้มันมักน้ำหลายๆ เด้ ปีนี้ได้กินแล้วเด้อ เย้เย้ ได้กินแล้วปีนี้ ได้กินหลายรอบแล้วพี่น้องเอ้ย มาปอกพี่น้องเอ้ย ปอกหน่อไม้ เอายังละโด โอ้ย งัวเอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่แล้ว มาพี่น้อง ปอกหน่อไม้ ปอกหน่อไม้ พี่น้องเชื่อบ่พี่น้อง สิมีแนวสิเว้าให้ฟังนะ มีแนวสิเว้าให้ฟังนะ <coughs> มันแม่นความจริงนะ ที่ว่าการที่เฮาเป็นลูกผู้เดียว เฮาต้องเก่งทุกอย่าง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินต้องเป็นทุกอย่าง เฮาต้องเป็น เฮาต้องเก่ง มันแม่นความจริงที่เพิ่นว่า เพราะว่ามันบ่มีทางเลือกหั้นเด้ ผู้เดียวเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันเป็นทุกอย่าง อยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ที่จริงคนธรรมดาเขาก็แบบว่า เขาบ่ค่อยมาสนใจดอก อันเรื่องอันนี้นะ เขาก็กินอย่างเดียว บ่ได้สน ปอกกะ เขาบ่ค่อยสนใจดอกอันนี้นะ การที่อยู่กับแม่หั้นนะ แต่ยังน้อยนะ ไปหาหน่อไม้มาเห็นลาวปอก ก็มานั่งปอกนำลาว แล้วก็มาเอาบ้องมันนี่ไปเฮ็ดรถเล่นในนี้นะ นี่ๆ เอาไปเฮ็ดรถ รถไถนา เอาไปปาดเป็นคิ้ง ไปเอาไม้มาเสียบเล่นแต่ยังน้อย ก็ปอกนำลาวอยู่หั่นแหละ ปอกไปปอกมา ทุกเทื่อก็ต้องปอกอยู่ซั่นพี่น้อง ปอกไปปอกมาแล้วก็จนชินแล้ว ก็ แล้วมาก็นั่งได้อันหน่อไม้ใหญ่มาแฮ่งก็คักแล้ว เอาไปเฮ็ดอันล้อรถไถ โย่เล่น ตามภาษาเด็กน้อยนะ 19 ปี 8 ปี 8-9 ปี 10 ปียังเล่นอยู่ ของมันบ่มีแนวเล่นเด้ แต่ยังน้อย เห็นลาวปอก ปอกไปปอกมาแล้วก็เป็นนำลาว ก็คุมื้อนี้มาก็เป็นก็เฮ็ดเลยเด้ มันเป็นแบบว่าความเคยชินหั้นเด้ ก็เลยเฮ็ดเป็นปอกเป็นเบิด ก็คือบ่ยอมให้เจ้าของหิว เว้าตามอันนั้นก็ได้ ว่าสิท่าผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดให้กิน มันบ่แม่น เจ้าของอยากเจ้าของเฮ็ดกิน อยากหยังเฮ็ดกิน เมนูใดเฮ็ดได้เฮ็ด คือว่าเฮ็ดกินนี่ แต่ว่าเมนูอาหารบ้านเฮานี่ เฮาเฮ็ดได้เบิด บ่ต้องอันนั้นเลย แต่ว่าสิ่งที่เฮ็ดบ่เป็นคือเลือดแปง เพราะว่าเฮาบ่เคยเฮ็ด เพราะว่าคนหนึ่งที่บ่ได้กินเลือดนะ เลือดแปงตั้งแต่เกิดมาบ่เคยกินจักเทื่อ เลือดแปงก็บ่คิดอยากพร้อมอีก เลือดแปงเป็ดนะ เขาก็ว่าแซ่บ แซ่บ แซ่บ เขากินน่ะ กินบุบบับบุบบับ ซดใส่ซดใส่ แต่เฮาก็บ่คิดอยากเลย เลือดแปง บ่ เป็นก้อยเนื้อก้อยขมนี่ เออ เฮากินอยู่ธรรมดา เลือดแปงอิหยังนี่เฮาบ่กิน บ่แม่นว่าอันนั้นดอก บ่คิดอยาก เขาก็กินไปได้แซ่บอยู่ แต่ว่าบ่คิดอยากนะ แต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอิหยังนี่ เออ บ่ต้องห่วง เฮาเฮ็ดกิน เฮาเฮ็ดได้ แต่ว่ารสชาติสิถืกปากบ่หรือจั่งใด แต่ว่าอันรสชาติเฮาเฮ็ดนั่น เน้นอยากออกนัวๆ หลายกว่าเนาะ นัวๆ แบบว่าอยากอันนั้นหลายกว่า จะบ่กินจืด รสชาติจะบ่มักกินจืดหั้นเด้ ออกนัวๆ หลายกว่า นั่นแหละ การที่อยู่กับแม่ แม่พาเฮ็ดหยังเฮ็ด เป็นหลายอย่างก็ย้อนแม่เป็นคนสอนเนาะ แต่ยังน้อยก็เอาแม่เป็นหมู่เนาะ หมู่เล่นนำลาวหั้นแหละ อยู่ในกลางป่าเนี่ยเล่นอยู่นี่ ในเฮือน จุดที่ว่าเคยอยู่ตรงนี้นะ มีเฮือนอยู่พี่น้อง แต่ว่าพออันนั้นเวียนวนเวียนมาก็คือเก่าเนาะ ลูกก็ได้มาอยู่จุดๆ นี้ หลังจากที่เฮาเคยอยู่จุดๆ นี้นะ บ้านอยู่ในนี้ แล้วก็วนเวียนมากัน โควิดจากตรงนี้ ก็อยู่คือเก่าเนาะ เฮาก็เลยว่า เออ มันเป็นแนวนี้ละวงจรของชีวิตคนเฮานะ จุดที่เคยอยู่ อยู่ไส เอิ้นว่าเคยอยู่ไสตอนยังน้อยเลย ใหญ่มาแหละ ได้อยู่หั่นแหละ มันก็อบอุ่นดี มันก็แบบว่า เอิ้นว่าความเคยเนาะ แต่ยังน้อยอยู่นี่ พ่อแม่สิพาไปอยู่ไสก็ตาม เลาะไปอยู่หลายหลายบ้านได๋ เฮาไปอยู่ได๋ ตามจริงน่ะ ก็หลายบ้านเติบ ก็บ่ถึงขั้นว่าอันนั้นดอก แต่ว่าสองบ้านพู้นละ ออกจากนี่ไปอยู่บ้านห้วยม่วงเนาะ บ้านห้วยม่วง กลับจากบ้านห้วยม่วงมาอยู่บ้านหนองแต้ มาอยู่บ้านหนองแต้ บัดนี้ออกจากหนองแต้ก็วนมาอยู่บ่อนเก่า บ่อนที่เฮายังน้อยที่ว่าเคยอยู่จุดนี้นะ บ้านก็มาสร้างอยู่นี่ ก็มาอยู่นี่คือเก่า มันก็มีความสุขหั้นนะพี่น้อง ความสุขบ่ได้ ความสุขที่เจ้าของได้อยู่ในพื้นแผ่นดินที่เกิดมาแต่ยังน้อยก็อยู่จุดๆนี้นะ อยู่นี่ มันคือแห่งพื้นแผ่นดินอันความสุขที่ว่า หรือว่า เอิ้นว่าจิตสำนึกที่เฮาเคยอยู่ในนี่นะ มันอันนั้นเนาะ มันก็เลยอยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วมันอบอุ่น พื้นแผ่นดินตัวนี้นะ แต่ยังน้อยพู้นแหละ แต่เฮายังแดงๆ ก็มีเถียงนาอยู่ในนี่ เถียงนาอยู่ข้างๆ บ้านเฮาแหละ อยู่ในนี่แหละ หาบน้ำ ถ้าแม่เว้าให้ฟังนะ หาบน้ำ ลาวก็สู้ชีวิตคือกันแหละ เฒ่าแม่กับเฒ่าพ่อคือเว้าหั้นแหละ บ่ได้มีอันผู้ใดเลี้ยงซอย เลี้ยงเฮาก็เลี้ยง เลี้ยงกันสองคนน่ะ เลี้ยงกันสองคนน่ะ จนใหญ่ จนใหญ่ นี่แหละ ห้อยอู่ไว้แล้วก็ไปตักน้ำอยู่ห้วย อยู่ห้วย อยู่ห้วยใหญ่ แต่ก่อนมันสิบ่มีอันน้ำบาดาลเด้เนาะ 20 ปลายปีขึ้นหลังหั้นนะ มันสิบ่มีน้ำบาดาลเด้ มันสิบ่มีน้ำก๊อกอยู่ ไปตักอยู่ห้วย แล้วก็แขวนอู่เฮาไว้ ก็อยู่นี่แหละเฮาก็ได้ ของคนบ่ได้ขี้ดื้อ พ่อแม่ว่าบ่ได้ขี้ดื้อดอก อยู่แต่กับแม่บ่ได้ขี้ดื้อ แขวนอู่นอนหลับแล้วก็ไปตักน้ำ ไกลเติบได้ ย่างนี่ลงไปก็ประมาณ 300-400 เมตรพุ้นใด๋ ลงห้วย หาบน้ำมาใช้ ตอนมันสิบ่ทันเจริญน่ะ หรือว่าตอนบ่ทันพัฒนาเนาะ คุมื้อนี้มันก็พัฒนาขึ้นมา มีน้ำบาดาล มีหยังก็บ่ได้ไปบัดนี้ นั่นแหละ มันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ เนาะ แต่ละยุคแต่ละสมัย เพราะว่าคนเฮาเกิดมามันก็ต้องมีสูญไปคือว่าแหละ มันก็มีรุ่นไผรุ่นมัน มีรุ่น คือเฮาตอนนี้เป็นรุ่นลูก ต่อไปอาจจะเป็นรุ่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่า บัดนี้ลูกเกิดมาก็คือว่าหั่นแหละ วนเวียน วนเวียนอยู่หั่นแหละ ผู้สูญก็สูญไป ผู้อยู่ก็คือว่าแหละสู้ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ปอกหน่อไม้ก่อน